อ่าเอาละครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านเลยนะครับผม ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับนายบูแห่ง Literally Gaming ที วี นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลอง ไมค์ใหม่ครับผมเป็นไมค์พร้อมหูฟังนะ เขาเรียกว่าหูฟังพร้อมไมค์หรือเปล่าเป็นหูฟัง ยู เอส บี ครับผมพร้อมไมค์ นั่นคือ Nubwo รุ่น Cryxis เอ็น ทู นะครับผม ก็เพิ่งซื้อมาครับสดๆร้อนๆเลยฮะ เดี๋ยวผมจะลองกับเกมกับเกมที่เอฟเฟกต์มันจัดเต็มหน่อยครับผมนั่นคือ Sekiro Shadow Dice Twice ครับผม เอาครับเราไป ลุยด้วยกันเลยครับผมไป จริงผมมี save อยู่นะ เดี๋ยวเราจะเล่นใหม่เลยครับ New Game นี่ cutscene ผมจะข้ามๆมาหน่อยนะ เป็นโอกาส cutscene นะผม ผมไม่ได้อัดจริงครับ <laughs> แต่ลองมาเฉยๆ ไปไปเราไปครับ cutscene เลยเราไม่เอาฮะ เรามาทดสอบไมค์เฉย คือไมค์มันน่าผมลองอัดจริงแล้วเสียงดีมากเลยครับ
一心の国取りから。
ไม่ ไม่ต้องห่วงครับผม ลง mod อยู่แล้วครับ แล้วจริงผมลง mod นี่คือมันเป็น mod ที่เขาเรียกว่า Sekiro The Easy นะผม <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าผมโหลดมา มัน mod ตัวนี้มันทำให้เกม Sekiro ไปกลายเป็นเกมง่ายครับผม กลายไปแบบคือมันที่ง่ายคือมันลด พารามิเตอร์ของศัตรูลงครับผม จากศัตรูมันแข็งๆเนี่ยครับผมมันเหลือแค่นิดเดียวเหลือแค่ครึ่งเดียวครับว่างั้น เอาต้องก้มไป ตอนตัวครับผมอย่าให้มันมองเห็นเรา
井戸底におるあの忍び、特に加勢などしておりませんが、構わぬのでしょうか。
大事ない。刀もなく気力すらない。
บอกว่า
奴はもうただのふぬけよ。
คือตอนนี้มันว่าเราแล้วผมว่าเราเป็น เราไม่มีกำลังใจเลยครับ อืมไม่มีกำลังใจแต่เดี๋ยวรู้กันนะว่าไม่มีดาบก็เดี๋ยวก็ได้ดาบมาครับไม่ต้องกลัว
おい。
ที่ว่าหลายคนนั้น เคยบ่นถึงถึงว่าเกมมันยาก คือถ้าเล่นใน พี ซี ก็แนะนำแล้วผมให้โหลด mod ตัวนี้มาด้วยผม Sekiro The Easy แต่คนที่ไม่ชอบความยาก <laughs> อยากจะได้ความสนุกเต็มๆอ่ะตกตก แล้วผมต้องลงมาทำไม โอ้เขากระโดดข้ามผมก็ลง เออ โดดครับผม เพราะว่าตอนนี้ไม่ไม่ดี โอ้เขากระโดดทีเดียว แล้วผมกระโดดสองทีอืมนั่น ไปขึ้นมาครับผม เราต้องการมาหาเจ้านายเรา ตอนนี้เขาถูกขังอยู่ตรงนี้ เจ้านาย เอาดาบมาให้ผม <laughs> แล้วผมดาบคุซาบิมารุ เดี๋ยวคุยเจ้านายที เจ้านายจัดมา
狼よ、傷を、いやこれで。
เอาน้ำเต้าไป
その、
はい。
いや、今は、
行。
堀石間三つ足ほそ。
ไปไป ไปอย่างเร็วว่าผม จะใช้ไอเทมเขารู้แล้วผมต้อง ติดตั้งไอเทมก่อน ถึงจะใช้ได้ครับผม มา คือเราช่วงนี้เอาทำไมเราเสียเลือดอย่างเงี้ย เอาลืมไปเราต้องเราต้องติดตั้งยาลูกกรก่อน แล้วกดใช้แล้วผมยาลูกกรช่วยเราช่วยเราได้ฟื้นพลัง ชีวิตนิดนึง มา ผมพร้อมที่จะลุยแล้ว มันน่าจะฟื้นเยอะด้วยครับผมคือแป๊บเดียวครึ่งหลอด เอาละเราเรากด อาร์ บี การโจมตีครับผม สังหารสังหาร สังหารนี่ เพื่อนมาแล้วไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาเลย มา มาครับผมฆ่าหมดครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้ผมลงกับตัวละครแอนิเมชั่นนะ ด้วยครับผมเราลองได้ว่ามันแน่นอน เรียบร้อยครับผม ล็อกเป้าหมายผมรู้แล้วครับผม บทจะตายทำไมตายนานจังเลย <laughs> เอาละเราจะฆ่าเจ้าหมอนี่กันเราย่องฆ่า เราต้องทำตัวเป็นนักเป็นนักฆ่านั่น หันช้าก็เสียบเข้าให้ครับผม <laughs> ปิดประตูตรงนี้ครับผมเราต้องใช้วิธีการ ลบเลยแบบนินจา เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่ เชือดหมดครับผม เรียบร้อยครับ มา ศัตรูระดับมินิบอสนะผมฟันกลับนะครับเจ้าหมอนี่ต้องใช้วิธีนี้วิธีเดียว มานี่ ขอทีเหรอผมอืม ตัวนี้มันแข็งแกร่งครับทีเดียวมันไม่มันไม่ตาย ทีเดียวไปตายสองทีไปเลยครับผมนี่ อย่าได้อย่ารบกวนนะครับผม กินหน่อยครับผมรอเลย ไปไม่ได้ครับตรงนี้เราต้องไปที่ตรงนี้ ได้ผมคิดเท่ามาครับผมเอาไปใช้ขว้างใส่จะขว้างใส่หน้าศัตรูครับผม อืมขึ้นมาแล้วผม
この橋の下、堀あ
อ๋อว่าเขาบอกว่า ทางคูน้ำเนี่ยมี ทางลับสุดยอดอยู่ เราปีนขึ้นไป ผมด้วย ลงครับ เก็บไปเทมก่อนหนึ่งชิ้นได้มาแล้ว ครับ ก็นั่นไงครับผมที่เราต้องไปเอาองค์ชายออกมา เป่าเป่าปีเรียกองค์ชายหน่อยมาองค์ชาย มาแล้วครับ ไม่รู้เมื่อกี้มันคนละฉากกันเลยไง องค์ชายครับผม
この城でまある
ぎょ
御意
は。
いやさ。
ไปองค์ชายดู ผมแค่ทดมาแค่ทดสอบไมค์กับหูฟังนั้น หูฟังนี่เมื่อกี้เสียงเลยแบบปะทะกันได้มันมากครับผม แล้วแล้วผมจะก้มทำไมอ่ะ อ๋อมันเดินอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> เจอบอสให้สักตัวหนึ่งมา มันเก่งมากนะเจ้าหมอนี่
芦野源一郎、うまい。
โอ้ยมันเตะผม อืมอืม เรียบร้อยขอสักที ขอทีครับผมอืม ไอ้อาชนะเคนจิโร่
破れられぬ。
อืม ตายเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเชื่อทำไมเอ้ย อืมเออ
なれ。
เจ้า แข็งแกร่งเกินไปแล้วเจ้ากายอีกต่างหากแล้ว โอ้สุดท้ายก็หนีชะตากรรมไม่ได้แล้ว โดนฟันแขนขาดอีกแล้วโอ้จะ ปกติเดี๋ยวตอนนี้ผมก็เออเรียกว่าเรียบร้อยครับผม โกงครับผมมีใครคว้างดาวกระจายมาเนี่ยโอ้ สุดท้ายก็ มันคือชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงเลี่ยงได้ครับผม หลีกไม่ได้เลยครับ แล้วก็ได้แขนกลมาใช้อือ แขนกลนินจา เอาครับก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เอ่อจากลาทุกคนไปแค่นี้ผม ทดลองไมค์เรียบร้อยแล้วน่าจะเสียงดีอยู่นะผม อ๋อวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม ใครที่จะ ซื้อหูฟังแล้วไมค์ดีๆผมผมแนะนำเลยผม Nubwo Cryxis N ทู เนี่ยแหละครับผมสุดยอดครับผมหูฟังเทพไมค์ดี เอาไว้ cast เอาไว้ cast เกมก็ ก็ดีไปหมดแล้วผม <laughs> ขอมีอะไรแล้วผมขอลาไปเท่านี้ผมบาย